สบายดีพี่น้องสวัสดีเอฟซีทุกท่านสวัสดีเอฟซีมาฟังเตยฟังลาวเราไปอยู่ตามกันทียินดีตอนทเขอบสื่อส่องสาบะไลพี่น้องเอ๋ยพุนโดนัทเอาสิมาเอาโดนัทไปอยู่นำราอรู้สึกงหวานขอบครัวนี้บุ่นวายเชเหลือเกินหยากดกันอยู่หยาดกันอยู่อ้า เดีนัออยยยยออยยยยออยยยนั่นๆๆ่น no, ่นเมื่อวานมื่อวานมาวานผู้ทีเพิ่นอนรับข้าถ่ายเพผ่อ่้าถ่ายเอาเียงามบุนี่น่า ลงมาอือมาขอครัวล like <Okay. S 1> ูกพูพ ah, <my S 1> ี่น้องแบบแต่ละคนกะจะกระจายจากไปเชเบิร์ดมาพี่เฟติมาหนังน้ำหนัพี่ลูกอันยังอันอะป้าูเนี่ยมาพี่มาพี่าพี่ป้ามานาข้าวเปื่อนเวิร์นเท่นะมนไก่ด้ยานเด้อที Ba bọn anh. nè, bọn anh. Ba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  bọn bọn anh. Ba bọn anh. bọn anh. Ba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  bọn anh. ว่าอยู่ไซน์สีมาเล็นนะน่ะตามักพาเกาะมักพายเกาะมักไอ้อ้วนบอกหอะมักไอ้อ้วนโอ้มักบอกกีดเห็นใต้เลยอ่ะจะได้ดูเคยกับไหนปากมลนะเย้มาวะปากจะมาแดงเสียเยมาวะ อีคนงามคันนะสอสจอกเห็ม่ม่เอาไว้มักยอกได้เนี่นั่นแ่ะเห็ดเองอีเดแล้เองออเนี่ยติ๊กเสืหัวเสละนออีหยังอ่ะฮึ Ờ, thì hẹt nhắn thì mất kè vào đại với chị mưa đấy chị hạc này Bỏ Chị áo bà bà hồ Bà bà phải mù này Đi thế Bỏ Thì mà nặng nằm thì còn Mất hồ nọ Mất hồ nọ Đấy Tí, đoàn như tí Em mất bồ tí, hư cứ bồ thế bồ hư

nọ nào ngon, cụm cuộc nữa. nọ phần nhảy, nhảy phần khen heo thì đâu nha, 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 ngái ngái, ngái, ngái nha, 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 hả nọ nhảy này đó hả nọ nhảy ใหญ่น่อยใหญ่ขึ้นหน่อยวะใหญ่น่อยใหญ่ใหญ่ให่ใหญ่ใหญ่ใหยยใหญ่ใหญ่ใยญ่ใหญ่ใหญ่ใ่ใหญนใหญ่ใหญ่่ใหน่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ใี่ให่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ให่ใ่ใหญ่ใหญ่ให่่่่่่่่่่่

นี่น้องน้องอยากได้ขวดหนะนาะลูกอ๋อขวหน้ามนน้องเลยเด็กไดอีกขวดน้ออ๋ออ๋ออ๋ออมนีงันนี้เาดูสให้ซื้อสติกให้นียเพนีบบ้าเหนียบ้าเงินตัวอาจ อ๋อนลยดีโอเ่น้องไปดิเอาน้องลูกลูกดี่ลูกเตี๋ยวแก้ให้คนผู้ชูพ่กั้นั่นแล้วเป็นผู้ชูคนเออซ้อมเบิ้งไปสิเตี๋ยกัน ว่าหนกกนกเเตียอ่ะันนหนังดีๆลูก,ลก,ลกเออเาอันนี้ฝันอยากยืนมีแต่อยากยืนน,นั่นนั่นเกือบเกือแต่อยากยืนเอาบอสบอส่ใช่แล้วเนาะัทต้อนอยู่ในต้นกระท่านบด้นักนนี่เออเอ,อ

Oh. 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 chỉ cỏ tao đi sao tàu đấy, <laughs> mua xa. mua tàu mua, hỏi mua này sao mua tàu mua tàu mua tàu mua mua tao mua ngua mua tàu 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 mua hết mua tàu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  mua mua

จับเลยจับจับอือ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 อออ

เป็นกำลังวนวายอยู่ตลาดครับก็เลยบวกลงไปตลาดพี่น้องได้ก็เลยยีดึงไปละเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ่องจาบุไลเด้อพี่น้องคลิปหน้าบอกกันใหม่พี่น้องสบายดี